การต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
ฮ่าฮ่าฮ่าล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 า
เอ่อน้องครับ
ค่ะ
กาแฟที่หนึ่งครับ
ได้ค่ะ อุ๊ยอื้อหือเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย แต่งตัวภูมิฐานขนาดนี้ ขอถามนิดนึงนะคะ ทำงานอะไรเหรอคะ
อ๋อผมทำงานศาลครับผม
ทำงานศาล
ใช่ครับ
แหมพูดถึงศาลเมื่อวานหนูเพิ่งขึ้นศาลมาเลยค่ะ
เอ้า ศาลอาญาเหรอครับ
ศาลพระภูมิค่ะ พอดีมันเก่าแล้วค่ะ ขึ้นไปทำความสะอาดแล้วก็ลงมานะคะ
คนละอย่างกันครับ
เออ นี่คุณรู้ไหมคะ มีศาลอยู่ศาลหนึ่งนะคะ ทารุณสัตว์มากเลยค่ะ
ศาลอะไรอ่ะ
ศาลตีกา
อืมคงมีแต่ศาลฎีกา
อ๋อ ขอโทษค่ะล้อเล่น
ผมว่าคุณไปเอากาแฟไหมาให้ผมดีกว่าครับ
ได้ค่ะ
คุยเรื่องศาลอยู่ได้
มาแล้วค่ะ กาแฟร้อนๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม อ้าวเดี๋ยวครับ
อะไรคะ
นี่คุณจะให้ผมเอานิ้วคนหรือไงครับเนี่ยกาแฟร้อนขนาดนี้
เออขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้นะคะ รอแป๊บนึงค่ะ
โอ้
อ่าโอ้ยโอ้ยค่ะรอแป๊บนึงนะคะ
โอ้ตายแล้ว
รับรองเลยนะคะ กาแฟแก้วเนี้ย อุ่นกว่าแก้วเมื่อกี้ค่ะอ่ะ ไม่เชื่อไม่เชื่อ สามารถเอานิ้วคนได้เลยนะคะ ไม่เชื่ออีก นี่เดี๋ยวหนูจะทำให้ดูนะคะ นี่นี่นี่เห็นไหมคะ
โอ้ย ที่ผมพูดเมื่อกี้ผมพูดประชดคุณ
อ้าว
ผมต้องการแค่ช้อนมาคนกาแฟแค่นั้นเอง
อ้าวต้องการ
แล้วเอานิ้วไปคนทำไมเนี่ย
ขอโทษค่ะ เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนให้นะคะ
โอ้ยไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วผมไปกินน้ำชาที่ศาลดีกว่า
ศาลอาญา
ครับ
อ้าวมาเล่นมุกซะด้วย สงสัยจะงอน
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
นี่ถามจริงอะ
ฮะ
หนักไหมหนักไหมหัวไหล่หนักไหม
เฮ้ย เพิ่งเพิ่งมันหนักตอนตอนตอนทักนี่แหละ
หนักไหม ถูกต้องแล้วมันหนักเดี๋ยวจะเบา
หนักหนักเนี่ยมันหนักเหมือนเหมือนเหมือนมีอะไรมากด
ใช่เพราะอะไรรู้ไหมครับ
เพราะอะไร
ที่หัวไหล่หนักนี่เพราะว่ามีวิญญาณเด็กขี่หลังคุณนายอยู่
อุ้ยอุ้ยตายแล้ว
เป็นไงฮะเบาไหม
เฮ้ยเบาเบาแล้วเบาแล้ว
คุณนายสลัดเนี่ยเด็กคนนั้นหล่นลงไปแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ฉันสลัดใช่ไหม
ใช่ค่ะถูกสลัดเบาเลย
หล่นเลยเออเออ
เดี๋ยวสักพักก็จะหนักอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยหนักอีกแล้วหนักอีกแล้ว
เห็นไหม เห็นไหมเด็กคนนั้นมันขี่คออยู่
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ไปแล้ว
เออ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 
นี่ถามจริงๆเนี่ย คุณนายเคยทำแท้งไหม
เคยสิ
ฮะ เคยทำเหรอ
ฉันเคยทำ
นี่ไงวิญญาณเด็กมันตามมาฆ่าเด็กชัดๆ
นี่ทำแท้งเกี่ยวอะไรกับเด็กแล้วฉันทำแท้งน้ำ เธอเจอ
ไม่ คุณนายเคยทำแท้งเด็กอะไรไหม
แท้งน้ำแท้งน้ำ
ไม่เคยมีเด็กเหรอ
ไม่เคย
เพราะอะไรอ่ะ
ก็ไม่ฉันไม่ได้แต่งงานตั้งแต่สาวๆแล้วฉันเพิ่งมีผัวนี่แหละมีผัวหนุ่มไอ้ธรรมะธรรโม
อ่ะถ้า ถ้าคุณนายไม่เคยทำแท้งเองก็คุณนายก็เคยให้ลูกให้หลานญาติห่างๆนี่ทำแท้งไหม
เคยเคยเคยลูกหลาน
ไอ้นั่นไง
ลูกของป้าสองคน
ไปทำแท้ง
ใช่
โอ้ยบาปกรรมเด็กคนนั้นมันจะตามติดตัวมา
เนี่ยเอาลูกของป้ามาทำแท้งน้ำ
คุณพ่อคุณแม่ของคุณนายนี่ตายไปยี่สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่ ยี่สิบกว่าปีแล้วที่พ่อแม่ฉันตายและตอนนี้ก็ยังตายอยู่นะ
แม่นมากเลยค่ะ
ตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่คุณนายตายคุณนายไม่เคยทำบุญไปให้เลยใช่ไหม
โอ้ยใครจะมามีเวลาแล้วฉันต้องดูแลกิจการตลาดนะ
ไม่ใช่มีเวลาคุณนายนี่ขี้เหนียว
นี่อย่ามาพูด
เจ้ากรรมนายเวรสัมภเวสีต่างๆถึงตามมานี่หัวไหล่หนักไหมหนักไหมหนักหนัก
อ๋อ อ่ะจะดูจะดูว่าหนักไหมคะ จะดู
อะไรอะไรอะไร
หนักไหมหนักไหม
โอ้หนัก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 แล้วหนักแล้ว
หนักไหม
หนัก
รีบรีบเล่นเถอะ
ทำไม
สะพานใกล้จะพังแล้ว คุณนายสัมภเวสีตามติดคุณนายอยู่
มีสัมภเวสี
ถูกต้องตามรังควานจองเวรจองกรรมคุณนาย
จองเวรจองกรรม นี่ถามจริงๆเลยนะ
อืม
โกหกใช่ไหม
ใช่ผมโกหก เอ้ยอยู่ๆมาถามกันดื้อๆได้ไงเล่า คุณนายครับคุณนายจะต้องทำเขาเรียกว่า มหาอภิอมตะของการให้ทานคุณนายจำคำผมไว้ให้ดีนะ ภายในเจ็ดวันเนี่ยคุณนายจะต้องให้ทานทุกอย่าง ใครมาขอให้ใครมาขอให้ห้ามปฏิเสธถ้าคุณนายปฏิเสธแล้วก็คุณนายจะตายภายในเจ็ดวัน
เฮ้ย ใช่ มันจะใช่หรือเปล่า อย่างกับหมอดูว่าเนี่ย ว่าใครขออะไรก็ต้องให้ อย่าได้ขัดศรัทธาอย่าได้ อย่าได้ขัดคำขอไม่งั้นสัมภเวสีจะมา มาติดตามให้ชีวิตเดือดร้อน วิญญาณเด็กจะมาเกาะกินชีวิต ธรรมดาฉันก็ไม่เชื่อผู้ของพวกนี้หรอกนะ แต่ว่า เฮ้ย มันคงไม่จริงอ่ะ
จริงจ้า
มาจ๊ะทิงจา
มาจ้าจริงจ้า
มาจ๊ะจริงจ้า
เฮ้ ย เฮ้ย นี่ แกเป็นใคร พวกแกเป็นใคร
เป็นผีพ่อแกไงล่ะนางหนู
ใช่ ฉันก็แม่อีอ้อยยังไงฮะ
ใครใคร
ฉันก็ผีแม่แกยังไงล่ะ
แกไม่เคย
ผีพ่อผีแม่อุ้ย
แก แกไม่เคยทำบุญใส่บาตรไปให้ฉันหิวข้าวก่อนก็ทำไปทีแล้วทำใส่ปลากระป๋องไปไม่ใส่ที่เปิดไปด้วย
เปิดไม่ได
กินยากตอนนี้ฉันหิว
้
นี่
ฉันอยากจะฆ่าคน
เอ้ยเดี๋ยวช่วยด้วยช่วยด้วยผีจะเอาชีวิต
คุณโฉมคุณโฉม
คุณ
เอะอะโวยวายอะไรอะเป็นอะไร
คุณ คุณสมพร ผีผีพ่อผีแม่ฉันจะมาเอาชีวิตฉัน
ผี
อยู่ข้างหลังเธอ
ไหนอะ
ไหนเอาเธอไม่เห็นเหรอ อุ้ยนี่
ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
นี่เขามา
ไม่เห็นมีอะไร
เขามาหลอกฉันคนเดียวเหรอเนี่ย
เธอเห็นกี่คน
เออสองคน
สองคน
จ้า
ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ
ไหนแล้ว
ไหนอะ นี่เธอตาฝาดไปแล้วไหม
โอ้ยังอยู่เลยยังอยู่เลย
ใจเย็นๆจะโฉมนั่งตรงนี้ก่อนนั่งตรงนี้ก่อนนะ
ตายแล้วโอ้ยหมอดูดูเขาไว้นะเนี่ย โอ้ยตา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 ย
แหมจริงๆแล้วโอ้ที่รักที่รักนี่เขาว่านะคำพระท่านว่ามุสาวาทาเวระมะ
บีบคอบีบคอบีบคอเมื่อกี้
อะไรอะ มือฉันมือฉันจับไหล่เธอไว้
เอาเมื่อกี้มือเธอเหรอ
มือฉัน
ฉันนึกว่ามือผี
ผีที่ไหนมีที่ไหนอะ
ไม่มี
เนี่ยไม่มีอะไรเลย
ไหนอะ
เธอตาฝาดไปแล้ว นี่โฉมจ๋าคำพระท่านว่ามุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิการโกหกเนี่ยมันเป็นบาปนะจ๊ะที่รัก
โอ้ยบาปอะไรฉันทำบาปอะสิเนี่ยหมอดูดูเขาไว้อะ
นี่คุณโฉมผมว่าคุณทำงานมากเกินไปจนตาลายนะ
ไม่ตาลายอยู่ข้างหลังคุณนะสองคนเลยสองผีเลย
มีใครที่ไหนอะเอางี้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 ผมจะนวดคลายเส้นให้คุณดีกว่านะ
โอ้ย เออ โอ้ยมีขายเส้นเหรอโอ้จะ
จ้าเดี๋ยวจะคลายเส้นให้เออ
โอ้ยเธอ
เออ เดี๋ยวก่อนนะโฉม
อะไรจ๊ะ
คือวันนี้ผมมีเรื่องจากจะปรึกษาโฉมอะ
ปรึกษาอะไรอีกอะผีอยู่อะ
ก็ผมไปที่วัดมา เพื่อนๆผมอะในชมรมพึ่งธรรมะ ก็ เขาเขาซุบซิบนินทากันน่ะ
เอาเลย
หาว่าผมอะ เป็นแมงดามาเกาะคุณกินน่ะผมอายคนน่ะ
เธอจะไปอายเขาทำไมแล้วเธอก็มาเกาะฉันกินจริงๆอะ
โฉม ทำไมโฉมพูดแบบนี้อะ
ทำไมอะ
ผมเสียใจนะโฉมโอ
อ๋อโถ่
้
ฉันพูดไปอย่างนั้นฉันไม่ได้คิดอะไรหรอก
โอ้
ใจไม่ได้คิดอะไร
อย่าเลยคุณก็ต้องคิดเหมือนคนอื่นๆเขาคิดนั่นแหละใช่สิผมเป็นคนตัวเปล่าเล่าเปลือยไม่มีอะไรติดตัวมา
ไม่ นี่ นี่
คุณก็คงรังเกียจผม
นี่โอ้ทำยังไงจะให้เชื่อใจกันเนี่ยฉันบริสุทธิ์ใจจริงๆจะ
คุณอยากจะให้ผมเชื่อใจใช่ไหม
คุณจะให้ฉันทำอะไรคุณถึงจะเชื่อใจฉัน
ถ้าอย่างนั้นคุณก็เซ็นโอนมรดกมาให้ผมสิ
เดี๋ยว นี่เขาเป็นผีหรือเขามากายภาพอะไรสักอย่างเนี่ย
ผีอะไรของคุณน่ะ
เฮ้ยอะไรก็ไม่รู้อะ
มีอะไรที่ไหนคุณน่ะเพ้อเจ้อไปแล้วนี่คุณอย่าเบี่ยงเบนเลยนะ
คุณนึกว่ามากายมากายภาพกันนิ้วล็อกกันดิ
ที่ผมที่ผมขอคุณไปเมื่อกี้
อะไรอะเธอขออะไรฉันฟังไม่ชัด
ถ้าคุณโฉมไม่อยากให้ผมอายคนแล้วก็คุณก็เซ็นโอนมรดกทั้งหมดน่ะที่คุณมีอยู่อะเอามาให้ผมสิ
นี่คุณจะบ้าเลยคุณสมพร นี่มันมรดกของคุณพ่อคุณแม่ฉันจะไปให้เธอได้ยังไง โอ้ยกลัวแล้วกลัวแล้วกลัวแล้วโอ้ยผีผีโอ้ย
ถ้าอย่างนี้ผมก็ต้องอายเพื่อนต่อไป
ผีโอ้ยอย่าไปแหกผีอย่างนั้นสิ
ผีอะไรของคุณน่ะ
เนี่ยผีมันแหกตา
นี่คุณบอกไม่ให้มรดกผมก็จบแล้วไม่ต้องเอาเรื่องผีแล้วมาหลอกผมหรอก
ไม่ถ้าพอพอฉันบอกว่าจะไม่ให้เธอผีมันจะฆ่าฉันอีกแล้วหรือว่ามันจะเป็นความจริงอย่างที่หมอบอกว่า มันต้องให้เขาทุกอย่างเมื่อมีคนขอ ฉัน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 กลัวแล้วจะฉันยกให้เธอนะยกให้เธอ อุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะใบเออใบเซ็นมอบเอ้ย
นี่นี่สุดยอดเลยมันเชื่อมันเชื่อเอ้ย สุดยอดเลยมันต้องอย่างนี้
อะไรเนี่ย เมื่อกี้คุณจับมือฉันหรือเปล่า
อ๋อเปล่าจ้ะคุณคิดไปเองหรือเปล่า
โอ้ยผีหลอกฉันอีกแล้วว่ะ
เอาแล้วคุณไปหยิบอะไรมา
ไปหยิบใบเซ็นมอบมรดกไง
ไม่เอาหรอกคุณอย่าทำอย่างนี้เลย
คุณ
ผมผมแค่พูดเล่นไปเท่านั้นแหละคุณเก็บไว้เถอะ
ไม่ คุณสมพรคุณต้องเอานะไม่งั้นผีมันฆ่าฉันโอ้ยเนี่ยเห็นไหมโดนแหกตา
เอาไปเถอะคุณเก็บไว้เถอะผมไม่อยากได้หรอกมรดกของคุณน่ะ
เซ็นเซ็นเซ็น
นี่คุณจะเซ็นจริงๆเหรอ
เซ็นจริงสิ นี่ไง
เซ็นแล้วเซ็นแล้วเซ็นแล้วสุดยอดเลยเออ
ไปเอาไปเอาไป
มันต้องอย่างนี้สุดยอดจ้าจ้าจ้า ไหนจ้าไหน
นี่นี่นี่
โอ้
นี่ไงเซ็นแล้ว
ที่รักนี่คุณมอบมรดกทั้งหมดของคุณให้กับผมจริงๆเหรอเนี่ย
เอาไปเลยเก็บไว้ให้ดีฉันให้คุณนะมันไม่สูญเสียไปไหนแล้วเพราะคุณเป็นคนดีคนธรรมะธรรมโมแล้วคุณก็เป็นผัวฉัน
โอ้ที่รักจ๋าขอบคุณมากนะจ๊ะที่รัก ขอบใจมากนะเอ้ย
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสงมีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
ผมจะไปนั่งสมาธิต่อโอ
จ้าจ้าคุณธรรมะธรรมโมอยู่แล้วนี่
้ย พุทธโอ้ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปละ
เซ็นแล้ว เซ็นแล้วฉันให้เขาแล้วแกไปเลยใช่ไหม
bye bye
อุ้ย
bye bye
เป็นอย่างที่หมอบอกจริงๆด้วย
bye bye
มันต้องให้สมบัติเขา อุ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยมันเป็นอย่างไอ้ที่หมอบอกจริงๆด้วยพอให้ปุ๊บผีก็ไปโอ้พวกสัมภเวสีโอ้ยตายตายตายฉัน โอ้ยฉันเชื่อแล้วฉันเชื่อแล้วคำทำนายของหมอโอ้ย ลงอกไปที่หิวน้ำ โอ้ย
อยู่นี่ครับ
หิวน้ำอ่ะขอบใจ ว้าว อ้า อ้าผีเด็กครับผีเด็ก เฮ้ยผีเด็กกลัวกันจะมาทำไมไปผีเด็กโอ้ยนางอ้อยช่วยด้วยนางอ้อยนางอ้อย
คุณนายคุณนายเฮ้ยคุณนายมีอะไรเป็นไรเหรอคะ
ผี
คุณนายฮะ
ผี
ผีผี
ผีเด็ก
ผีตรงไหนคะ
ที่เขาบอกทำแท้งอ่ะ
ไหน
ผีผีเด็ก
ไม่เห็นมีผีเลยนะคะไหนก็ผี ไม่เห็นนะคะคุณนายคุณนายไม่สบายหรือเปล่าคะโอ๊ยเปียกหมดเลยค่ะคุณนายขา
เออ นางอ้อย
นั่งก่อนคุณนายเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
มันจะมาเอาชีวิตฉันแน่เลยไปสิไป
คุณนายเป็นอะไรคะไปไหนแล้วคะไม่เห็นมีผีอะไรไหนอะคะไม่เห็นมีอะไรเลยค่ะคุณนาย
น้องอ้อยหรือจะเป็นตามคำที่หมอดูบอกว่ามันต้องยกของให้ให้ทรัพย์สมบัติให้กับเขาใครขออะไรก็ให้ไปแล้วผีมันจะไม่มาตาม แกแกแกขออะไรฉันสักอย่างหนึ่งนะน้องอ้อยนะฉันจะยกให้
คุณนายขาอ้อยอยู่กับคุณนายมาตั้งนานแล้วนะคะอ้อยไม่อยากได้อะไรค่ะอ้อยมีความสุขแล้วค่ะ คุณนายเป็นอะไรคะคุณนาย
นางอ้อย
อ้าวคุณนาย
มันจะเอาชีวิตฉันอีกแล้วอ่ะ โอ๊ย ฉันกลัวกลัวมันแกขอมาเร็วๆเข้า
เออขอได้จริงๆเหรอคะ
จริงๆขออะไรขอเลยเร็วเร็ว
งั้น
กลัวอะไรจ้ะ
งั้น งั้นอ้อยอ้อยขอผัวคุณนายมาเป็นผัวอ้อยนะคะ
นางอ้อย นี่แกขอผัวฉันเลยเหรอ มันจะมากไปแล้วนะ ไอ้ไอ้อ้อยเอาไปเอาผัวฉันไปเอาผัวฉันไป
ฮะ เอาไปได้เลยคะ
เออฉันยกให้แกเอาไปเอาไปได้แล้วไปได้แล้วฉันยกผัวให้เขาแล้วไปไปไป อุ้ย ยัง ไปได้แล้วไปแล้วไปแล้วภาพค่อยๆเลือนลางหายไปแล้วไปแล้วมันล่องลอยไปแล้วฉันยกให้เขาผีก็หาย ผีไปแล้วน้องอ้อย เนี่ย ไอ้ที่แกขอผัวฉันเมื่อกี้แกพูดเล่นใช่ไหม
เรียกใครอ้อย
เอ้า
นี่อีนางโฉม
เฮ้ย
อย่ามาขึ้นเสียงกับฉันนะ แกกับฉันสถานะเรากลับกันแล้ว ตอนเนี้ยฉันน่ะเป็นเมียของคุณผู้ชาย และเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ แกเป็นขี้ข้า ใส่หัวก็ยังไม่ได้
นางอ้อย เหิมเกริมนางนี่ลามปามเอางี้วันนี้ฉันไล่แกออกจากบ้านหลังนี้
ฉันไม่ออกเพราะแกไม่ใช่เจ้าของบ้าน
ไปเลย
ไม่ไป
ออกไป
เอาไม่ออกไม่ออก
ออกไป
เดี๋ยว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 
ออกไปไม่ออก
นี่เอะอะโวยวายอะไรกันน่ะ
โอ้ย
นั่งสมาธิ ไม่สงบเลย
พี่ขาดูที่ดูมันทำกับโฉมสินางอ้อยมันจะไล่โฉมออกจากบ้านคุณพี่ขาไล่นางอ้อยออกจากบ้านไปเร็วเข้า
ไล่แกเลยอีแก แกรู้ไหมฉันทนอยู่กับแกมานานแล้ว
เมื่อกี้
ฮะทนอยู่กับแกมาตั้งกี่ปีแล้ว นี่ทุกวันนี้ฉันไม่มีความสุขเลยอยู่กับแกน่ะตอนนี้แกไม่มีอะไรแล้วมรดกทั้งหมดแกยกให้ฉันมาแล้วนี่ลายเซ็นของแกฮะ ทั้งหมดเป็นของฉันแล้วตอนนี้แกไม่มีประโยชน์แล้วออกไปจากบ้านหลังนี้ซะออกไปซะ
นี่แก
ใช่
แก
ฉันอยู่กับแกมาเนี่ยฉันหวังมรดกของแก ฉันแต่งงานเพราะเห็นแกรวยไง
โอ้
ฉันก็กะอยู่กับแกประมาณสักสี่ห้าปีแกก็คงตายแล้วแต่ที่ไหนได้สิบกว่าปีมึงไม่ไอสักแคกเลย
แก
ตายยากตายเย็นทนทานฟ้าผ่ายังไม่ตายอีแก
เออนี่พวกแกสองคนรวมหัวกันหลอกฉัน
ใช่
เฮ้ยฉันจะมาเอาคืน แกเตรียมเลยฉันจะมาเอาคืนวันนี้ฉันไปวันหลังฉันจะมา
ไปเลย ดี วิ่งไปเพ่นพ่านรถชนตายไปแล้วมั้ง <laughs> สมบัติเป็นของเราแล้วโอ้โหอ้อยจ๋าแผนการของเธอนี่มันได้ผลจริงๆฉันทนอยู่กับนางโฉมมาเนี่ยนะเป็นสิบสิบปีกะให้มันตายแต่มันไม่ตายแต่แผนการที่อยากได้มรดกของมันเธอคิดแค่นิดเดียวตอนนี้มาเป็นของเราแล้ว
คุณผู้ชายคะ ที่ผลมันสำเร็จแบบนี้
จ้ะ
ก็เพราะว่าฝีมือคนที่อ้อยจ้างมา
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชายต้องให้รางวัลพวกเขาด้วยนะคะ
ไอ้เรื่องนั้นเธอไม่ต้องห่วงหรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งนะเธออยากจะขออะไรฉันก็ให้เธออยู่แล้วเพราะตอนนี้ฐานะของเธอก็คือเมียของฉัน แล้วก็อยู่ในฐานะเจ้าของบ้านหลังนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเธอมันแพรวพราวโดยเฉพาะลิ้นของเธอ อยู่กันอย่างมีความสุขละ <laughs> ได้ทุกอย่างแล้ว